เทคนิคต่อไปที่เอามาแจกค่ะ พี่ปูจะบอกเลยว่า ต้องรู้หลักในการอ้างอิงนะคะ ในการเขียนงานวิทยานิพนธ์สำคัญนะคะ เมื่อกี้นี้ พูดเกี่ยวกับ format ตอนนี้คือ format ในการอ้างอิงของแต่ละที่ไม่เหมือนกันนะคะ คุณต้องรู้ด้วยว่ามหาลัยคุณใช้อ้างอิงแบบไหน เป็น APA เป็น Harvard หรือว่าเป็นแคนาดา แต่ละมหาลัยใช้อ้างอิงไม่เหมือนกัน ถ้าคุณไปก๊อปมาจากมหาลัย A แล้วคุณมาใช้มหาลัยในมหาลัย B พี่ปูมั่นใจว่าแต่ละที่ไม่เหมือนกัน คุณต้องปรับให้เป็นของคุณเองให้ได้นะคะ ไม่งั้นอาจารย์จับได้นะคะ รูปแบบการอ้างอิงมีกี่แบบอย่างนี้ค่ะ ที่พี่ปูยกให้นี่คือการอ้างอิงในเนื้อหาก็คือวงเล็บเปิดธิติมาชัยมงคล แล้วโคลอนแล้ว 2548 อันนี้คือการอ้างอิงในเนื้อหา อีกอันนึงการอ้างอิงในเชิงอรรถหรือเขาเรียกว่า footnote footnote เนี่ยใช้ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นในสาขาของนิติศาสตร์นะคะนะอีกอันนึงการอ้างอิงจากแหล่งสืบค้นนะคะ การอ้างอิงจากแหล่งสืบค้นเนี่ยเราต้องรู้หลักว่าเป็นทางตรงที่เขาเรียกว่าเป็นปฐมภูมิ หรือว่ามาจากทางอ้อมที่เขาเรียกว่าทุติยภูมิ เช่นคำว่าอ้างถึงในเนี่ยคืออ้างมาจากทางอ้อม รู้หลักการอ้างอิงทั้งหมดแล้วก็ยกมา ถ้าเรายกมาเป็นหน้าเนี่ยให้เราอะสรุปประเด็นเอานะคะ อย่ายกขึ้นมาทั้งย่อหน้า ให้สรุปประเด็นเอา เพราะการยกมานั้นคือการ Copy นะคะ ให้เราสรุปประเด็นแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นนะคะ หรือใช้การถอดความนะคะ พี่ปูว่าหลักๆในการอ้างอิงหรือการเขียนงานวิทยานิพนธ์คือคุณอยาก Copy เขามาให้เขียนแบบสรุปความ แล้วอ้างอิงให้ถูกหลักมหาลัย ข้อนี้พี่ย้ำค่ะ คือสำคัญมากนะคะ พี่ปูฝากเทคนิคดีๆไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ